สบายดี สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ หนูตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตา สีหาราชค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาเรียนอยู่ประเทศไทย ระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ 3 นะคะ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาพูดถึงการเดินทางและการจราจรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนท้องถนน หรือว่าจะเป็นด้วยเรือนะคะ แล้วก็จะมาดูความระเบียบเรียบร้อยนะคะ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็การต้อนรับแล้วก็การใช้เงินบาทไทยเป็นยังไงนะคะ ของฉบับเด็กลาวใช้ชีวิตในเมืองไทยนะคะ ว่าเป็นยังไง ซึ่งคลิปนี้นะคะก็จะมาเกริ่นๆนำให้ทุกคนได้ฟังและได้รับรู้กันก่อนนะคะ อันนี้เป็นเฉพาะแค่ความคิดเห็นของหนูนะคะ เท่านั้นนะคะ เราจะไม่พูดถึงโดยรวมกับคนลาวทุกคนนะคะ เพราะว่าเวลาที่หนูพูดอะไรออกไปนะคะ หนูจะไม่ค่อยพยายามที่จะพูดว่าเป็นคนลาวแบบคนลาวทุกคนคิดอย่างนี้ หนูจะไม่เจาะจงนะคะ และหนูก็จะไม่บอกว่าโดยรวม แต่หนูก็จะแค่บอกว่าอันนี้คือเฉพาะแค่ความคิดของหนูเท่านั้นนะคะ ในการเดินทางในประเทศไทยนะคะ ว่าเป็นแบบไหนนะคะ จากความเป็นจริงพร้อมมีวิดีโอให้ดูนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวทุกคนจะได้ดูนะคะ แล้วก็จะได้รู้ว่าเอ้ย ตั้งแต่การจากที่มอนะคะ ซึ่งการเดินทางรอบเนี้ยนะคะ ก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์แบบนี้นานมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าก็สุดท้ายก็มีโอกาสนะคะ ตัดสินใจได้ทำอีกรอบนะคะ ก็จะเป็นการเล่าเรื่องไปด้วย พร้อมกับมีคลิปนำประกอบไปด้วยนะคะ อยู่จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดินทางมากรุงเทพมหานครนะคะ ด้วยรถเมล์นะคะทุกคน แล้วก็ด้วยการนั่งเรือด้วยรถเมล์ด้วยนะคะ แล้วก็จะมาเล่าถึงของการใช้เงินบาทด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ในการใช้เงินบาท ในการที่ได้พบปะผู้คน ในการสัญจร ในการที่เป็นระเบียบเรียบร้อยในการเดินทางเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าการต้อนรับไม่ว่าเราจะนั่งรถบัส รถทัวร์ รถโดยสารอะไรต่างๆนะคะ นั่งเรือนะคะ ก็อยากจะบอกว่าการบริการนะคะ ว่าในการบริการการต้อนรับของคนไทยเป็นยังไงนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าหนูเองจะเป็นคนลาวนะคะ หรือว่าถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่คนลาว หรือว่าคนประเทศอื่นที่มาเยี่ยมยามประเทศไทยนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าการต้อนรับของคนไทยเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน แล้วก็เคยเจอคนไทยที่แบบเหวี่ยงๆใส่ไหมนะคะ อันนี้ก็มีคำถามแบบเป็นคำถามห้วนๆนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่เราจะเจอทั้งในด้านที่แบบดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าคนเราก็มีทัศนคติที่แตกต่างกันออกไปนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ว่าในการเดินทางรอบนี้นะคะ เป็นยังไงนะคะ แล้วก็มาดูการจราจรหรือว่าการเดินทางในเมืองไทย และการใช้เงินบาทของสาวลาวกันค่ะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ว่าการใช้ชีวิตในประเทศไทยในการเดินทางเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรู้กัน เอ้ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเค ไป เริ่ม Start let's go.
เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะมาพูดถึงการเดินทางด้วยรถเมล์นะคะ ทุกคน ซึ่งตอนที่เดินทางเข้ามากรุงเทพใช่ไหมคะทุกคน หนูก็ได้แบบมีการเดินทางแบบโดยการที่นั่งรถเมล์นะคะ นั่งรถเมล์มานะคะ ก็เห็นบรรยากาศพอเข้ามาถึงกรุงเทพอะค่ะ แบบมันทำให้เห็นแบบหลายๆ อย่างของการใช้ชีวิตของคนไทยอะค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่าในประเทศไทยอะแบบประชากรเยอะอยู่แล้ว แล้วบวกกับต่างชาติที่แบบประเทศเพื่อนบ้านที่เข้ามาทำงานด้วย เยอะกว่าเดิมอีกค่ะ แบบเยอะมากๆ เลยค่ะทุกคน แล้วก็คือหนูก็ดูไม่ออกว่า เอ้ย คนไหนเป็นคนประเทศอะไร ถ้าส่วนมากคนในทวีปเพื่อนบ้านเราหน้าตาก็คล้ายๆ กันอย่างเงี้ยค่ะทุกคน บางทีก็แยกไม่ออกนะคะ แต่ว่าพอเห็นบรรยากาศนะคะ แต่ก็ยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยคนจะเยอะมากๆ เลยค่ะ แล้วตอนเดินทางมาเนี่ยคือแบบเจอแบบคนเดินทางแบบเยอะมากๆ เลยค่ะ แบบบางคนเดินทางด้วยเรือ บางคนก็เดินทางด้วยรถเมล์ รถอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน พอการเดินทางด้วยรถเมล์ของหนูอะ คือหนูนั่งรถเมล์จากที่มอมา คือไม่ได้เสียตังค์แม้แต่บาทเดียว เป็นรถเมล์ของมอที่เป็นนโยบายของทางมหาลัยที่แบบมีการรับส่งนิสิตนะคะทุกคน ที่อยู่ในภายในมอ ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสแล้วก็พระสงฆ์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่งเข้ากรุงเทพมา ถ้าเราอยากจะลงจุดไหน เขาก็จะจอดตามจุดแล้วเราก็สามารถลงได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้เสียตังค์สักบาทเลย ก็เป็นการนั่งเข้ากรุงเทพที่แบบว่าฟรีไปเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน แบบนั่งจากอยุธยามาถึงกรุงเทพแบบไม่ได้เสียตังค์เลย แบบถ้าเรานั่งแท็กซี่นะคะ อาจจะประมาณ 60 เอ้ย 600 บาท 500 บาท 600 บาท 700 บาท ถ้ารถติดก็จะแบบอยู่ในระดับ 700 ไปเลย 600 ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แพงเลย ครึ่งพันไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้คือแบบนั่งมาแบบไม่ได้เสียตังค์เลยนะคะ พอจากที่แบบนั่งรถเมล์มาก็มานั่งเรือต่ออย่างเงี้ยค่ะ พอมานั่งเรือต่อแล้วทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย มันดีอะค่ะทุกคน คือค่าโดยสารของเรือมันจะมีเรือแบบนั่งแอร์ก็ประมาณ 30 บาท แต่ถ้าทั่วไปก็นั่งแบบเรือทั่วๆ ไปอะค่ะ ก็ประมาณ 16 บาท หรือว่า 16 บาท หรือว่า 21 บาท ซึ่งสิ่งที่ทำให้หนูได้รู้คือวิวมันหลักล้านนะคะทุกคน คือแบบวิวมันสวยมาก ใช่ค่ะ แบบเป็นการเดินทางที่แบบว่า คือนั่งเรือมันก็โอเคอยู่แล้ว นั่งเรือมันก็ดูปกติอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่แบบมันอยู่รอบๆ ขวาซ้ายข้างหน้า คือมันเป็นตึก แล้วก็มันเป็นวิวที่แบบสวยงามมากๆ แล้วก็ได้เห็นสะพานที่แบบของประเทศไทยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสะพานพุทธ สะพานพระปิ่นเกล้า พระราม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบสะพานที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นสะพานที่ใหญ่มาก แล้วก็ได้เจอแบบนักท่องเที่ยวเยอะมากๆ ที่เป็นนักท่องเที่ยวที่แบบมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ที่แบบเป็นนักท่องเที่ยวที่แบบเขามานั่งล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อดูวิวกรุงเทพมหานคร ส่วนมากก็จะเป็นการนั่งตอนเย็นๆ ถึงตอน 2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แบบชมบรรยากาศอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ค่าในการเดินทางด้วยเรือ หนูไม่แปลกใจว่าทำไมคนถึงเดินทางด้วยเรือเยอะมาก เพราะว่าการสัญจรคือมันรถไม่ติด แล้วมันก็หลีกเลี่ยงของแบบอุบัติเหตุได้แบบค่อนข้างที่จะสูงด้วย เซฟตัวเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่าโดยสารไม่แพง แถมมันรวดเร็วทันใจด้วยนะคะ คืออีกอย่างบางคนไม่สะดวกนั่งด้วยเรือ แต่บางคนก็นั่งด้วยเป็นรถไฟฟ้า BTS MRT อะไรพวกเนี้ยค่ะ คือแบบนั้นก็ได้แถมราคาก็พอๆกัน หนูไม่ได้มองว่า เอ้ย มองว่ามันถูกนะคะ ไม่ได้มองว่าแบบเป็นคนรวยอะสิถึงมองว่ามันถูก หนูแค่อยากจะบอกให้ฟังว่าคือไม่คิดว่าราคากับที่เราได้นั่งอะคือไม่คิดว่า คือคิดว่าราคามันน่าจะสูงกว่านั้นจำได้ไหมคะว่าตอนที่หนูมาไทยแรกๆ แล้วหนูได้แบบมาสัมผัสได้มานั่งเรือ ตอนแรกหนูคิดว่าการนั่งเรือมันต้องราคาแพงแน่ๆแบบพอๆกับรถเลย เพราะว่าคือมันนั่งเรือแล้วแบบมันเห็นบรรยากาศแล้วแบบมันเร็วอย่างเงี้ยหนูคิดว่ามันจะต้องแบบแพงแน่ๆ แต่พอได้มานั่งแล้วคิดว่าคือมันแตกต่างจากสิ่งที่เราคิดนะคะ คือสิ่งที่เราคิดก็คือประมาณว่าเอ้ยมันตรงกันข้าม มันตรงกันข้ามตรงที่ว่าจากที่เราคิดว่ามันจะแพงๆมากๆอ่ะ มันกลับเป็นราคาที่แบบ คนแบบเข้าถึงง่ายอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนมันเป็นราคาที่แบบถูกกว่าที่เราคิดมาก แล้วหนูเองก็เป็นคนที่ไม่ใช่คนรวย แต่ว่าพอได้แบบมาเรียนรู้ในการเดินทางในประเทศไทยหนูบอกเลยว่าหนูก็ยังสับสนในการเดินทางในแบบนั่งเรือ BTS อยู่นะคะ เป็นคนที่ยังงงๆอยู่เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตในกรุงเทพเพราะว่าอยู่แค่อยุธยาเรียนอยู่ห้องอะไรเงี้ยค่ะ นานๆทีแบบถึงจะได้แบบมาใช้ชีวิตแบบเนี้ยแล้วก็ไม่ค่อยได้เดินทางไปไหนด้วย คือหนูก็อยากแบบมีสักวันหนึ่งที่แบบช่วงปิดเทอมหรือปิดเรียน อยากมีสักครั้งหนึ่งที่แบบลองนั่ง <coughs> รถไฟรถทัวร์อย่างเงี้ยค่ะ ไปสถานที่อื่นๆ แบบด้วยตัวเองไปกับเพื่อน โดยการที่เราแบบไม่นั่งโดยการที่ใช้เงินแล้วก็แบบเดินทางไปเรื่อยๆแบบที่เราตั้งเป้าหมายไว้แบบเดินทางด้วยรถไฟรถอะไรต่างๆเงี้ยค่ะ โดยการแบบนั่งเรืออะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนแบบอยากลองเหมือนกันค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่แบบทำให้รู้ว่า รู้สึกว่าความปลอดภัยมันค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะคะ ในการนั่งเรือหรือว่ารถไฟ BTS อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความปลอดภัยค่อนข้างที่จะสูงมากๆ แล้วเขาก็จะ safe ก็จะมี FC บางคนที่ถามหนูเข้ามาว่า แล้วน้องตุ๊กตาเห็นความแตกต่างจากการเดินทางในไทย แล้วก็ที่บ้านมากน้อยเพียงใดนะคะ คือจริงๆแล้วในเรื่องแบบนี้นะคะ หนูเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะเอามาเปรียบเทียบกัน เพราะว่าพอเราเปรียบเทียบนะคะ มันทำให้รู้สึกว่าอีกฝ่ายจะด้อยเกินไป หรือว่าอีกฝ่ายจะดีเกินไปเงี้ยค่ะ ซึ่งหนูจะไม่ค่อยเปรียบเทียบอะไรเลย เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบอ่ะมันมักจะมีปัญหาหรือดราม่ามาเรื่อยๆ ฉะนั้นเราแค่เข้าใจว่าอ๋อประเทศไทยเป็นอย่างนี้นะ มาอยู่ที่ไทยอ่ะเราเคารพวัฒนธรรมและกฎหมายและภาษาของที่นี่นะ แล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่าพอเราใช้ชีวิตอยู่ประเทศไหนอ่ะเราควรที่จะศึกษาเรียนรู้ประเทศนั้น และเราจะไม่เปรียบเทียบกับบ้านเมืองตัวเอง คือเรารู้อยู่แล้วว่าบ้านของเราเป็นยังไง ซึ่งหนูเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เติบโตมาในครอบครัวที่ร่ำรวย แล้วก็ไม่ได้เติบโตมาในตัวเมืองที่ทันสมัยที่แบบมันดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเติบโตมาในชนบท ถามว่าในชนบทมันไม่ดีหรอ คือเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า ทุกคนบางคนอาจจะไม่เคยใช้ชีวิตในชนบท เลยไม่รู้ว่าข้อดีอ่ะมันเป็นยังไง เพราะว่ามีบางคนที่บอกว่าคนที่ใช้ชีวิตในชนบทเนี่ยมีแต่ข้อเสียเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวคลิปหน้าหนูจะมาเล่าให้ฟังว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตในชนบท และแน่นอนว่าทุกที่ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่แม้แต่ตัวเรา มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทั้งข้อดีและข้อเสียของการใช้ชีวิตในชนบทที่บ้านหนูเป็นยังไง หนูไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยหรือว่าที่ประเทศอื่นน่ะในการใช้ชีวิตในชนบทเป็นยังไง แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังว่าในการใช้ชีวิตในชนบทในบ้านหนูเป็นยังไง จากที่หนูเติบโตมา ก่อนที่จะได้มาใช้ชีวิตในการเรียนต่อที่ประเทศไทยค่ะ แต่วันนี้ก็มาพูดถึงในเรื่องของการเดินทางนะคะ ถามว่ามันแตกต่างจากบ้านเรามากแค่ไหน หนูเติบโตมาในชนบทค่ะ หนูไม่ได้เห็นว่าเอ้ยการนั่งรถไฟ การนั่งเรือ การเห็นตึกสูงๆมันเป็นยังไง เริ่มแรกของการมาที่ไทยเลย มันได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่แตกต่างจากบ้านในชนบทของตัวเองมาก ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะคือด้วยความที่ว่าเคยเห็นแค่ตั้งแต่มี เด็กลาวจะชอบดูทีวีไทย พูดไทยได้ดูทีวีไทย แล้วพอมีโทรศัพท์ หนูมันมีช่วงหนึ่งคือช่วงม.5 ที่หนูมีโทรศัพท์ เริ่มทำ YouTube เลย แล้วก็เริ่มศึกษา ก็เลยเริ่มรู้จักประเทศไทยมากขึ้น โดยการที่ดูผ่าน YouTube ทำคลิป reaction และได้รู้จักคนไทยอีกด้วย ก็คือคนไทยก็จะคอยแนะนำคอยส่งคลิปเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารไม่ว่าจะเป็นการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางถนนหนทาง ตึกสูงๆ อาหารอร่อยๆ ทะเลสวยๆ ภูเขาสวยๆ ที่พักผ่อนหย่อนใจที่ สวยงามส่งมาให้น้องตุ๊กตาดู หนูก็เรียนรู้แล้วมันก็เกิดความสนใจว่าเฮ้ยทำไมแบบประเทศแบบไทยดีจัง มีนั่นนู่นนี่ด้วย หนูก็เลยนำมาทำเป็นคลิป reaction แล้วก็หลายๆคนก็ให้ความสนใจว่าเฮ้ยดีใจนะที่คนลาวชอบเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูเองก็ คิดกับตัวเองตลอดในตอนนั้นว่าเอ้ยถ้ามีโอกาสก็อยากที่จะมาสัมผัสหรือว่าได้มาเรียนรู้ที่ไทยบ้างว่ามันจะเป็นยังไง มันจะแตกต่างจากการใช้ชีวิตในชนบทเรามากแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ พอได้เข้ามาไทยอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็เจอหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้คนที่เขาดีกับเรามาก ๆ แล้วก็ที่ผู้คนที่ไม่ดีกับเรา มันก็มีอันนี้ก็จะไม่พูดถึงนะคะ เพราะว่าคือคนเรามันก็ดี มีทั้งคนดีคนไม่ดีก็แตกต่างกันไปเนาะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เกิดขึ้นตั้งแต่มาอยู่ไทย 3 ปีแล้วก็ทำให้รู้สึกว่า คือทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ไม่ว่าจะเรื่องดีหรือไม่ดีมันคอยตอบสนองเราตลอดให้เรารู้จักแก้ไข มันทำให้เรารู้จักการพัฒนาตัวเอง มันทำให้เรามีความคิดที่เปลี่ยนไปตลอด แน่นอนว่าร่างกายของเราโตขึ้น ไม่ใช่แค่เฉพาะร่างกายที่เปลี่ยนไป แต่นิสัยของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วย เพราะว่าเราอะเจออะไรเยอะแยะมากมาย ความคิดของเรามันก็ต้องเปลี่ยนไป มันจะทำให้เรานั้นเก่งขึ้นด้วยค่ะ ยอมรับว่าตั้งแต่มาอยู่ที่ไทยในการเรียนรู้พัฒนาตัวเอง มันทำให้หนูเป็นคนที่เก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า สำหรับคนที่จะไม่หยุดพัฒนาตัวเอง แต่สำหรับคนที่มองว่า บางคนใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ โดยที่เจอปัญหาก็ช่างมันอะไรก็ช่างมันเงี้ยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วกลับไม่ยอมพัฒนาตัวเอง อันนี้มันยังถือว่าเรายังอยู่ในจุดที่ยังไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำแต่สิ่งสำคัญที่สุดเราควรที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามแต่เราจงหาตัวเองให้พบอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน แต่ว่าเราไม่รู้อนาคตอยู่แล้วนะคะ ก็ ตอนมาไทยแรกๆ อยากจะเล่าเลยว่ามัน เป็นสิ่งที่แบบรู้สึกว่า เอ้ย มันมีด้วยหรอ มันมีด้วยหรอ คือเห็น FC บอกว่า เอ้ย ไม่ใช่ FC ดิ บางคนบอกว่า เห็นน้องตุ๊กตามาไทยทำไมต้องตื่นเต้นกับอะไรหลาย ๆ อย่างด้วย คืออยากจะบอกเลยนะคะว่าทำไมถึงต้องตื่นเต้นกับอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าบ้านเราไม่มีแล้วพอมาเห็นแล้วมันดูแบบมหัศจรรย์แบบมันดูแบบเอ้ยแบบมันสุดยอดอะคือมันมีสิ่งนี้ด้วยอะไรแบบ มันดีอะคือแบบเรา มันเจริญมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนใช่อยากจะบอกว่ามันต้องพูดสิ่งนั้นออกมา เพราะมันตื่นเต้นในสิ่งที่เราแบบได้เห็นได้สัมผัสคือแบบ คิดในใจตลอดว่าอยากเอาแม่มาดูด้วย อยากเอาพ่อเอ้ยพ่ออาจจะเห็นละเอาอยากเอาแม่มาดูด้วย อยากเอาน้องเอาพี่เอาอะไรมาดูด้วยจังแบบ อยากให้เห็นว่าคือมันสวยงามมากค่ะแม่มันยิ่งกว่าในทีวีที่เราเคยดูอีก มันยิ่งกว่าในละครที่เราเคยแบบ คือมันยิ่งกว่านั้นอะคือมันดูเหมือนว่าเวอร์ไหมคะโอเวอร์มากไม่ค่ะทุกคนคือ มันไม่ได้ดูเหมือนโอเวอร์มากเลยคือไม่รู้อะคือคนที่เขาอยู่ที่เนี่ยที่เป็นคนไทยแล้วเห็นทุกวันอะจะเหมือนจะคิดเหมือนว่าคือแบบมันชินแล้วกับการที่ได้เห็น แต่สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นเช่นหนูตัวอย่างหนูเลยหลักๆ คือมันเป็นอะไรที่แบบ คือแบบมันเจริญมากอะคือแบบมันดีมากเลยค่ะ ที่แบบหนูได้มาเห็นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเป็นความฝันของหนูเลย คือหนูเคยเห็นแค่ในทีวี หนูเคยเห็นแค่ใน โซเชียลต่างๆ หนูเคยเห็นแค่ใน YouTube หนูแค่เคยดูแล้วมันเป็นความฝันที่สักวันหนึ่งหนูจะได้มาเห็น แล้วพอวันหนึ่งที่มันได้มาเห็นนะคะทุกคนมันก็เลยแบบ ตื่นเต้นไปทุกอย่างแล้วแบบอีกอย่างก็ถ่ายทำคลิปด้วย มันดูเหมือนเวอร์มากๆ แต่ความเป็นจริงคือมันคือจากใจมันคือปฏิกิริยาของเราที่เราแสดงออกมาให้ทุกคนได้เห็นว่า คือหนูไม่เคยเห็นนะแล้วแบบพอมาเห็นคือรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ และแบบไม่คิดว่ามันจะมีแบบนี้ด้วยแล้วแบบมันยิ่งกว่าแบบมันโอเค แล้วมันสวยงามกว่าที่เราเคยดูในทีวีตั้งแต่เด็กแล้วเงี้ยค่ะ จริงๆนะคะ ทุกคนคือไม่ว่าจะเป็นวัดทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นสิ่งที่ ตึกสูงๆ ตึกสูงๆแล้วก็แบบมีผู้คนเยอะๆ แล้วก็เห็นสังคมใหม่ๆอะค่ะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราจะหลงแสงสีเสียงในประเทศไทยมันไม่ใช่นะคะ ทุกคนคือ คนเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ เรารู้ว่าสามารถที่จะเรียนรู้กับมันได้ แต่เราอย่าเอาตัวเราไปติดกับมันมากจนเกินไป หนูเป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบ ถามว่าชอบในการเที่ยวไหมชอบค่ะ ชอบในการเที่ยวแล้วก็ชอบในการอยู่กับที่มากเหมือนกันนะคะ แล้วก็ชอบในเรื่องของการหาเงิน ชอบในการเรียนรู้ แล้วก็นำมาเขียนเป็นไดอารี่เป็นสตอรี่ของตัวเองว่าเฮ้ยการละครั้งหนึ่งนะ คือแบบเมื่อย้อนไปตอนอายุ16 มีโอกาสมาที่ไทยแล้วได้มาเห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง ได้พบปะผู้คนก็มาเขียนเป็นเรื่องเล่าอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็นำมาเล่าให้ทุกคนฟังเรื่อย ๆ อยู่ใครที่ติดตามก็อาจจะรู้ดีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งมันเป็นอีกสตอรี่หนึ่งของหนู หนูไม่รู้ว่า คนอื่นเป็นยังไงนะคะทุกคนแล้วก็ บางคนบอกว่าอยากให้น้องตุ๊กตาเล่ามากๆเลยเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในชนบทลาว แล้วก็หนูเองก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเล่าแล้วก็เดี๋ยวนำภาพเป็นวิดีโอมาประกอบด้วย เพื่อทุกคนจะได้ดูไปด้วยว่าอ๋อการใช้ชีวิตในชนบทที่บ้านน้องตุ๊กตา น้องตุ๊กตาเติบโตมาในแบบแบบนี้นี่เอง แล้วทุกคนล่ะคะเติบโตมาในแบบไหน ถ้าทุกคนอยากรู้ว่า ทุกคนสามารถแชร์เล่าให้หนูฟังได้ว่าถ้าเป็นทุกคนล่ะ แบบไปเจออะไรในสิ่งที่แบบเราไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วมันเป็นสิ่งที่เราแบบอยากเห็นมากๆ เช่น อยากไปเห็นนิวยอร์กอย่างเงี้ยค่ะ อยากไปเห็นนิวยอร์กแล้วเราเคยดูแค่ในทีวี เคยดูแค่ในข่าว เคยดูแค่ในอะไรต่างๆ แล้วพอวันหนึงเราไปเห็นอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้น มันเป็นอะไรที่แบบสวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้สึกจะประมาณนั้น แต่แต่ละคนก็จะแสดงอาการออกมาไม่เหมือนกัน แต่หนูอะด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกมากๆอะค่ะ แล้วพอมาเห็นอะมันก็เลยมีความตื่นเต้นมากๆ ก็เลยแบบแสดงออกมาดูโอเวอร์ <laughs> อะไรประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่อยากจะเล่าให้ฟังก่อนที่เราจะจากกันไปในคลิปนะคะ คลิปนี้อาจจะยืดยาวหน่อยนะคะ แต่ก็ขอเล่าบ้างละกันนะคะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้มองแล้วรู้สึกมันเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆค่ะ นั่นก็คือ การให้เกียรติ หนูรู้สึกว่าคนไทยเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเรื่องของมารยาทนี่คือแบบมาอันดับหนึ่งเลย จริงๆแบบเท่าที่แบบรู้จักเท่าที่แบบเห็นหลาย ๆ ประเทศนะคะ คือด้วยความที่ว่า มันอาจจะแบบมีแค่เฉพาะบางที่นะคะ แบบมันอาจจะแบบบางที่เท่านั้นที่แบบยังไม่ค่อยดี แต่ส่วนมากโดยรวมนี่คือดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่า เช่นตัวอย่างที่หนูเคยเจอ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือการขึ้นรถไฟฟ้า การขึ้นรถไฟฟ้าเขาจะไม่ พูดเสียงดัง คุยกันเสียงดัง เขาจะ มีอะไรก็ใส่หูฟัง คุยโทรศัพท์ก็เสียงเบาๆ และไม่นานเกินไป ก็จะให้เกียรติผู้โดยสารที่เขาใช้บริการตรงนั้นเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะไม่พูดคุย แล้วก็ให้เกียรติมากๆ แบบไม่พูดคุยเสียงดัง มีอะไรก็คุยกันแบบ กิ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเท่าที่แบบที่ได้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือไปวัดแล้วก็เจอแบบ ถ้าแบบกำลังไหว้พระอยู่แล้วถ้ามีเสียงคนอื่น ถ้ามีเสียงโทรศัพท์เข้ามาปุ๊บเขาก็จะรีบออกไปคุยข้างนอกเลยทันที เขาจะไม่รบกวนคนอื่น นั่นมัน บางคนบอกว่ามันคือเรื่องเล็กน้อย แต่มันสื่อถึงมารยาทที่แบบมีต่อสังคมอะค่ะ ใช่ แล้วก็คนไทยอะชอบไหว้ คือไม่รู้ว่าบางคนบอกว่า คือเวลาที่หนูไปธนาคาร หรือว่าไปซื้อของที่ร้านค้า แล้วเขาอะไหว้ขอบคุณ แต่ทั้งๆที่เขาอายุมากกว่าเราด้วยซ้ำแล้วเราอะเด็กอายุน้อยกว่าเขาครึ่งต่อครึ่งเลยอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไหว้เราอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งบางครั้งบางคนบอกว่าก็มันคือหน้าที่ของเขาที่เขาจะต้องไหว้ลูกค้า หนูก็เลยแบบฮะเหรอคะ คือหนูแค่คิดว่าบางคนอะคือเขามีมารยาทมากๆ คือเขา แบบ สวัสดีค่ะยินดีอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสามารถสอบถามได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางครั้งเราไม่ได้ซื้อสินค้าเขาด้วยซ้ำแต่เขาก็ยังแบบให้เกียรติเรา แล้วก็มีมารยาทต่อเรา แต่ว่าถามว่าเคยเจอไหมคนที่แบบ เคยบริการดุๆใส่ เคยค่ะ เคยเจอเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าอารมณ์ไหน สงสัยเขาอาจจะทะเลาะกับสามีมาหรือเปล่า อย่างเงี้ยก็เคยเจอ แต่ว่าอันนี้ก็จะมาเล่าในมุมมองที่ ของการบริการที่แบบมีมารยาทแล้วก็ให้เกียรติสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ ในการบริการต่างๆในประเทศไทยไม่ใช่หมายถึงว่าเราไปใช้บริการ เช่นการนั่งเรือนั่งอะไรต่างๆเงี้ยค่ะ คือทุกคนก็จ่ายตังค์ใช้บริการจ่ายตังค์แลกมาด้วยตังค์กับการขึ้นที่เราจะต้องไปใช้บริการ แล้วก็ไม่ได้มองคนไทยเขาบริการเขาไม่ได้มองว่าเอ้ยเป็นคนลาวนะเฮ้ยเป็นคนต่างชาตินะเขาไม่ได้มองเขาไม่ได้เหยียดเขาไม่ได้เกลียดอะไร หนูยังไม่เคยเจอคนที่เหยียดว่าเอ้ยเป็นเธอเป็นคนลาวเหรอเธออะไรอย่างเงี้ยคือยังไม่มีเลยค่ะ คือเขาบริการเสมอกันทั้งหมดเลยเขาให้เกียรติเสมอกันกับคนไทยเลยนะคะ แต่บางคนบอกว่าเคยมีว่าเอ้ยเหยียดคนประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นหนูคิดว่าเราไม่สามารถที่จะเหมารวมได้ใช่ไหมคะ เหมือนคนไทยเหมือนกัน บอกว่าคนลาวคนไทยเฉพาะบางคนบอกว่าคนลาวอ่ะ ขี้โกหกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ลักขโมยน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะบอกว่าเราไม่สามารถที่จะเหมารวมได้นะคะ เพราะว่าคนที่เราเจอมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ เช่นหนูมาที่ไทยก็เจอทั้งคนดีและไม่ดีมันก็มีก็จะไม่เหมารวม เพราะมันก็เหมือนเราเนี่ยแหละ เราก็ยังมีทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนมันก็ประมาณนี้ค่ะ ใช่แล้วก็อันนี้ก็เป็นคลิปโดยรวมที่มาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นแค่ความคิดของเฉพาะของหนูในการที่ได้มาใช้ชีวิตในไทย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้เงินบาทนะคะ ถามว่าเงินบาทมีค่าสำหรับหนูมากๆไหม มันมีค่ามากๆกับประเทศนั้นๆเลยค่ะ จริง คือเวลาไปลาว เงินไทยมีค่าไหม มัน ไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไหน ถ้าเงินในประเทศนั้นมันมีเงินแบงก์อื่นที่สามารถใช้ในประเทศนั้นได้อะมันก็ย่อมมีค่าเสมอถ้าเราใช้ได้ แต่ถ้าเราใช้ไม่ได้อะเราก็ต้องไปแลกเพื่อที่จะเอาแบงก์นั้นมาใช้ในประเทศนี้ เราต้องดูว่าประเทศเนี้ยรับเงินแบบแบงก์ไหนบ้าง จากสกุลอันไหนบ้างนะคะ เช่นไทยก็จะแบบของไทยอ่ะประเทศอื่นก็ต้องแบบคุณต้องไปแลกมาถึงจะสามารถใช้ในไทยได้ ต้องเงินบาทเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะ พออยู่ที่ไทยบอกได้เลยว่า เงินบาทมีค่ามากมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในการใช้เงินไทยมันทำให้รู้สึกว่า ในการเก็บตังค์อ่ะค่อนข้างที่จะง่ายกว่าทางบ้าน เพราะบ้านหนูอ่ะคือด้วยความที่ว่าการเก็บเงินอ่ะมันจะคนละแบบกันกับที่ไทยเลย เท่าที่แบบหนูเก็บตังค์ทั้งเงินไทยด้วยเงินกีบด้วย หนูก็เลยแบบลองคิดดูว่าเอ้ยในการใช้เงินในไทย เวลาเอาเงินบาทไปซื้อของสินค้าต่างๆ รู้สึกว่ามันจะแตกต่างจากบ้านหนูอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าสินค้ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน แล้วก็สินค้าแตกต่างกัน แล้วก็ราคาของแตกต่างกัน แล้วก็การเก็บการใช้ของแบงก์ย่อยก็ต่างกันด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นที่บ้านหนูก็ถามว่าเงินบาทเขารับไหมรับนะคะ ที่บ้านก็จะรับเงินบาทใช้เงินบาทได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็มีแต่ไม่ใช่ทุกที่ มันไม่ใช่เฉพาะทุกที่ที่จะต้องรับเงินบาท เพราะว่าบางที่ที่เป็นบางคนที่เขาขายของร้านเล็กๆน้อยๆขายผักคนแก่ขายผักคนอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็ไม่รับเงินบาทนะ คือบางคนเขาก็ไม่รู้ว่าเงินบาทเขาจะเอาไปใช้ทำอะไร นอกจากคนที่เขาอะมาที่ไทยแล้วเก็บเป็นขวัญถุงหรือว่าเก็บตังค์หรือว่าร้านค้าใหญ่ ๆ ที่เขารับสินค้าไทยอย่างเงี้ย อันเนี้ยเขาก็จะรับเป็นเงินไทยอยู่แล้ว แต่ก็จะคิดตาม rate ในของแต่ละวันของวันนั้นว่าจะอยู่ rate เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมี rate แต่ช่วงนี้ในพอเอาเงินบาทไปแลกเป็นเงินกีบก็จะอยู่ในเงินที่แบบเยอะมากเลยค่ะ คือแบบเงินบาทจะเป็นเงินที่แบบค่อนข้างที่จะสูงมากๆในลาว ตอนเนี้ยล่าสุดหนูแลก 1,000 บาทได้ 650,000 กีบ หรือว่า 665,000 กีบค่ะ ถือว่าได้เยอะมากๆ แล้วตอนนี้ก็ขึ้นเหมือนเดิม คือรู้สึกว่าเงินบาทมันค่อนข้างที่จะขึ้นมากในบ้านหนู แต่ทั้งๆที่เงินบาทแข็งค่ามากๆในประเทศหนู แต่ในประเทศไทยคือยังปกติ สินค้าทุกอย่างก็ปกติ แล้วค่าใช้จ่ายค่าเงินบาทก็ยังปกติ มันไม่ได้มีขึ้นมีลง แต่พออัตราแลกไปบ้านเราอ่ะ มันจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่เรื่อยๆ มันแล้วแต่ช่วง มันแล้วแต่จังหวะอะไรต่างๆด้วยนะคะทุกคน ส่วนหนูเองก็คิดแล้วแหละว่าพยายามแบบคือเก็บเงินไทยเยอะๆ แล้วไปแลกเงินไทยเป็นเงินกีบในช่วงมันขึ้นเยอะๆ มันก็โอเค มันก็ perfect มันก็ดีเหมือนกันนะคะ อะไรประมาณนี้เลยค่ะ ใช่ แล้วก็เรายอมรับว่าในการใช้ชีวิตในเมืองไทยค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเรื่องของการเดินทางนะคะ คือในการเดินทางในไทยอ่ะค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย แล้วก็ทันใจอ่ะ คือเราสามารถที่จะ แอปแกร็บ อยากกินข้าวเซเว่นสั่งได้ แกร็บ ฟู้ดแพนด้า อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไลน์แมนนะ อยากจะไปไหน อยากจะกินอะไรอย่างเงี้ย คือสามารถสั่งได้ แล้วมันตอบโจทย์ต่อกับการใช้ชีวิตที่แบบเรียบง่าย คือแบบดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในการเดินทางด้วยรถไฟ ด้วยเรือราคาก็โอเค คนเข้าถึงกันได้ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ รถติด แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญคือวิวมันดีมาก ชอบตรงวิวเนี่ยมากๆเลยค่ะ คือแบบมันเห็นวิวนี่คือแบบไม่คุ้มกับค่าเงินเลยที่แบบต้องจ่ายแค่เนี้ย แล้วมาเห็นวิวประมาณเนี้ย คือแบบรู้สึกว่ามันคุ้ม เอ้ย มันดีกว่าที่คิดเนี่ยค่ะ <laughs> เพราะตังค์จ่ายแค่ 20 บาท 21 บาท แต่เห็นวิวนี่แบบประมาณ 500 1,000 ไปเลย อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ใช่ โอเคค่ะทุกคน ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเล่าของหนูนะคะ เพราะว่าหนูเองก็เล่าตามสไตล์ตัวเอง แล้วก็เล่าในสิ่งที่ตัวเองเห็นว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือความมุมมองของหนูในการที่ได้มาเห็นในประเทศไทยค่ะ แล้วก็การใช้ชีวิตในไทย แล้วก็ในการเดินทางที่ไทยด้วย เดี๋ยวเต้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตาม คอมเมนต์ แล้วก็กดใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาไลฟ์ หนูไลฟ์สดทุกวันนะคะ ตอนประมาณทุ่ม 2 ทุ่ม อย่าลืมมาคุยกันได้นะคะ สามารถซัพพอร์ตหนูได้นะคะ จาก Super Thank you นะคะ ทุกคนสามารถที่จะมาซัพพอร์ตหรือว่าส่งเป็นของขวัญ เป็นตุ๊กตาอะไรในไลฟ์ได้นะคะ ฝากรักเอ็นดูหนูด้วยนะคะ เดี๋ยวเต้ขอตัวไปก่อนค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย